สวัสดีครับพ่อชัยครับ
อ่ะหงเฮืองใสเหลือมว่า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ครับอ่าก็คือพ่อชัยครับโทรไปแจ้งผมว่าคุณพ่อ ฝันเพิ่มเติมครับ ก็คือฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ครับ คือตัวของคุณพ่อเนี่ยที่แรกผมลงคลิปไปสองคลิปแล้วครับ แล้วคุณพ่อบอกว่าถ้าไม่ฝันอะไรเพิ่มเติมก็ยึดจากคลิปที่สองเป็นคลิปโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
แล้วก็นี้พ่อมาฝันเมื่อคืนนี้อีกครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็เลยอยากจะเล่าความฝันทั้งหมดครับ อ่าเพราะว่าถ้าเก็บไว้เดี๋ยวถ้ามันออกอ่า ตัวเลขที่เราฝันเมื่อคืนนี้มันก็เสียดายเนาะ
แม่นครับอืม
ครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมอ่าหลายๆท่านครับคอมเมนต์มาบอกว่าอาเขยอีสานใต้ถ้าพ่อชัยฝันอ่าใกล้วันหวยออกหรือว่าเพิ่มเติมยังไงให้มาเอาอาความฝันของคุณพ่ออีกครั้งให้หน่อยครับ
ครับ
อ่าก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเนาะครับ
ครับ
พอดีคุณพ่อก็โทรมาหาผมพอดีครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราให้คุณพ่อเล่าความฝันให้ฟังเนาะครับ
ครับ
อ่าพ่อฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
อ๋อเดี๋ยวให้พ่อเว้าเลยเนาะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ
ครับก็ยังว่ามาตั้งแต่อันนั้นล่ะไป รับหนังสือแจกงัวควายให้กับเกษตรกรผู้ยากไร้
ครับ
ครับจากทางปศุสัตว์เพิ่นนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาหกสิบแปดอยู่ที่อำเภอ ศรีรัตนะกับอยู่ตำบลละล่มอำเภอภูสิงห์นะครับ
ครับ
นั่นล่ะก็เลยไปเอาหนังสือแล้วลบมาเฮือนก็ดึก มาอาบน้ำสวดมนต์ก็เข้านอนมันฝันไปวัง ประมาณตีสามสี่อย่างตีสี่นี่
ครับ
ก็ช่วงสิลุกมาสวดมนต์ ฝันว่าพ่อใหญ่ค่ำกับยายมาขายเนื้อ เราแล่นรถซาเล้งมาแต่พุ่นละแล่นว่านำทางมามาขายเนื้อว่าเอาเนื้อบ่พอหลานเอาเนื้อบ่ ก็มาจอดอยู่หน้าเรือน เอาเนื้อบ่เอาเนื้อบ่จักก็เนื้ออิหยังเจ้าของก็ฟังบ่ค่อยชัดก็เลยออกมาเปิดประตูเบิ่ง ว่าพ่อใหญ่เอาเนื้อมาให้ เพิ่นว่าเนื้องัวเนื้อควายพ่อใหญ่มันตายก็เลยสิปาดเอามาขายให้ แต่ได้ยินว่าแต่จั่งซั้นล่ะว่าเนื้อควายเนื้องัวมันตายว่าสิปาดเอามาขายให้ ก็บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ค่ำเลาอยู่หมู่สิบเจ็ด อืม บัดมาฟังใกล้ๆว่าแม่นลาวคักๆแล้วบัดนี้ก็มาจอดอยู่นี่เลาว่าเอาเนื้อบ่เนื้องัวเนื้อควายมันตายเอามาขายแล้วว่าอืม พอแต่เลาเว้าจั่งซั้นก็ย่างออกมาเบิ่ง ย่างออกมาเบิ่งบัดนี้รถมอไซค์จักมาแต่ทางใดคันหนึ่งน่ะมาแล่นชนซาเล้งเลานั่นคว่ำเหี่ยเบิดบาดนี้เนื้อมันบ่แม่นเนื้อดีแล้วบาดนี้ มีแต่เนื้อเน่าติดเบิดหนอนเจาะเยอะๆติดเหม็นจนสิฮากเลยเนื้อนั่นน่ะพอก็เลยโอ้ยเอาอีกแล้วงานนี่ว่าจังไดคือเฮ็ดจังซี่พ่อใหญ่เอาเนื้อเน่ามาขายจังไดนี่รถตำเหี่ยใส่ผมติดเบิดนี่ว่าซั่นเจ้าของก็ฮ้ายอะนะเว้าฮ้ายเสียงดังขึ้นห้วยบ่แม่นแนวเด้พ่อใหญ่ว่าแนวนี้ว่าอืม ติดผมเบิดอะเนื้อพ่อใหญ่นี่ว่าเอาจังไดเอาเนื้อเน่าเนื้ออันนอนจอมาขายมันนะโอ้ยเฮาบ่ได้ตั้งใจได้หาเนื้อเฮามาดีๆได้แต่ว่ามาหอนี้มันคือเน่าแล้วว่าซั่นบัดนี้อันรถคนรถส้นซาเล้งเล่านั่นส้นจนขวมปีนท้องปางงางเลยนั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ว่ารถมันขวมเฮียติดผมเบิดอันนี้ผมสิเอาเนื้อเจ้าจังไดนี่มีแต่ของเน่าว่าซั่นนะเออเราจอดอยู่นี่
ครับ
แล้วขอบ่แม่นเนื้อดีๆได้หลานละมันบ่แม่นยังไงเนื้อมันนอนจออันน่ะก็เว้าหาให้เล่านะคันเอาเนื้อเน่ามาขายสิผมสิบ่เอาแล้วว่าซั่นนี่รถก็ตำเฮียสิผมเบิดได้พ่อใหญ่ว่าซั่นอันคนส้นน่ะก็ส้นวางเขาสร้างวางซาเล้งเล่าอะนะ
ครับ
ซาเล้งสามล้อพ่วงข้างอะนะผัวกับเมียกับปีนทองลงปังงางปัดโตเนื้อนี่มันติดพอนี่จักเลือดจักอันเขาเอิ้นอีหยังพวกน้ำมันยุ่ยๆมันน่ะนะไขยุ่ยๆมันน่ะมันเน่ามันเหม็นผู้เฒ่าเอาเนื้อเน่ามาขายก็เถียงกันเถียงกันจนตื่นเลย
ครับ
เออบัดแนมไปแนมมาทะเบียนรถเล่านั่นห้าแปดศูนย์ก็เลยล่ะโอ้ยพ่อใหญ่สิเอารถไปซ่อมจังได๋ล่ะลูกเอ้ยเนื้อก็เหี่ยติดเบิดตู้แล้วนี่เฮ็ดจังไดพ่อก็ขอโทษหลายๆเด้อว่าโอ้ยพ่อใหญ่ว่า
อืม ครับ
ที่หน้าที่หลังอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อว่าอันจอดก็จอดดีๆอย่าไปจอดขวางทางเขาเวลาเขาตำมามันก็จังซี่ได้เว้ากันแขนน้ำมูนี่เราถลอกปอกเปลือกเบิดอีกเออนั่นก็เถียงกันจนตื่นไหนวันนี้พ่อก็เลยว่าห่วยมันสิเป็นอีหยังอีกเนาะฝันว่าพ่อใหญ่ค่ำเอาเนื้องัวเนื้อควายมาขายให้บัดเป็นแต่เนื้อเน่ารถส้นเล่าบัดเนื้อมันขวมติดเจ้าของเบิดนะ
ครับ
จักเลือดจักยางจักอันไหนติดเต็มเบิดตีละพ่อนะเบิ่งเอาบ่ได้เลยนั่นล่ะก็จนเถียงกันจนได้ตื่นเลยอันนี้มาพิจารณาเบิ่งเอ๊ะมันสิเป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่ค่ำหมู่สิบแปดอายุเราก็แปดสิบเอ็ดปี
ครับ
เออวันนี้เราพาผัวพาเมียเรานั่นมาขายเนื้อเน่าเนื้องัวควายตายมันเน่าอ่ะนะเออบัดนี้มาถือรถส้นอยู่หน้าเฮือนพ่ออีกส้นนะขณะที่พ่อสิออกไปเปิดเบิ่งตู้เนื้อนั่นล่ะบัดนี้ก็ขวมใส่พ่อนี่ติดเบิดเบิ่งเอาบ่ได้เลยเสื้อผ้านี่เสื้อขาวแดงเบิดเลยเด้
ครับ
เออนั่นล่ะบัดนี้ไปเบิ่งทะเบียนรถล่ะอันตรถซาเล้งมันขวมนั่นนี่เลขทะเบียนตัวนี้
ห้าแปดศูนย์
แม่น
อืม ครับ แล้วเก้าเจ็ดล่ะครับพ่อ
เก้าเจ็ดนี่ก็คือกิโลเล่าตาสั่งเล่าเห็นเลขเก้าเจ็ดตาสั่งสิมาสั่งเนื้อให้พ่อนั่นล่ะติดเบิดฝาตาสั่งนั่นตกมาใส่พ่อได้บัดนี้จักว่าเลือดจักว่าอันน้ำข้าวได้เนื้อนั่นล่ะติดพ่อเบิดเบิ่งเอาบ่ได้เลย
ครับ
มันเหม็นข้าวอ่ะนะเออ
คือพอเห็นเลขนี่เห็นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเล่านั่นห้าแปดศูนย์
แล้วก็ ครับ แล้วก็เห็นเลขที่
เลขตาสั่งเก้าเจ็ดเบิ่งเกิ่งอยู่จังซี่เลขเก้าเจ็ด
อ๋อครับครับเก้าเจ็ดก็ระวังหกเจ็ดเนาะ
ครับ แม่น
ครับ <coughs> แต่เทียนี้มันก็ยังมีปริศนาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปริศนานี่คืออ่าพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ค่ำหมู่สิบแปด
คนที่ว่ามาขาย ครับ
ครับผม
ที่ว่ามาขายเนื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นมาผัวกับเมียเอาเนื้อเน่ามาขายเนื้องัวเนื้อควายเน่าครับ
ครับ เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ซอยสิบแปด
หมู่สิบแปด
อายุเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดปี
แปดสิบเอ็ดปีพ่อใหญ่ค่ำซื้อเหล้า
อ๋อครับ อันนี้คือปริศนาเพื่อท่านผู้ชมถามมาเนาะ
แม่น ครับ
ครับ แล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงถามมาแน่นอน
ครับ แม่น
เพราะว่าเนื้อเน่ามันกระเด็นหกใส่โตพ่อ
ติดติดเบิดนี่เลยเลยลูกติดเบิดเลย
ครับ แล้วอายุพ่อนี่เท่าไหร่ครับ
เออ
ปีนี้ครับ
ห้าสิบเอ็ดปี
ห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
พ่อชัยเกิดพศ
สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
เกิดอ่าวันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดเดือน
ครับ มีนา
เดือนมีนาคม
แม่น
สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ
ครับ
ก็อ่าพ่อก็เกิดเดือนนี้พอดี
แม่นแต่ว่าพ่อก็ยังสังเกตอยู่ว่าเอ๊ะเป็นจั่งใด
ครับ ก็ วันเกิดพ่อก็ผ่านมาแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ ครับครับ
ครับ
อืม ก็คือห้าสิบเอ็ดปีเต็มแล้ว
แม่น
อ๋อ ครับครับ
ครับ
ไม่ได้อาจจะเกี่ยวกับอายุของพ่อชัยก็ได้
ครับ
ครับ แต่พ่อชัยจะโฟกัสที่อ่าทะเบียนรถที่เห็น
แต่ว่าเว้าว่าโฟกัสนั่นเพราะว่าเล็งเล็งใส่ว่าพ่อใหญ่เรามาขายเนื้อนี่จอดสิขายเนื้อให้พ่อพอแต่พ่อย่างออกไปยืนหน้าซาเล้งเลานะว่าสิไปเปิดเบิ่งตู้รถคันนั้นผัดมาตำปีนท้องปางงางเลยซาเล้งนั่นนะ
กับ ครับ
พ่อใหญ่ก็จนล้มพุบล้มหักแต่ว่าพวกเลือดพวกหยังติดเต็มพอเบิดใด
อืม ครับ
อัน
สิเกี่ยวกับอายุพ่อบ่พ่อ
ก็บ่ฮู้แต่ว่าพอว่าบ่เข้าดอกแต่ว่าย้านย้านสิแม่นทะเบียนรถอีกอยู่งานนี่
อ๋อครับ
ครับ
ก็คือตัวของคุณพ่อชัยนี่ยึดเอาทะเบียนรถครับ เพราะว่าคันว่าตีตัวเลขเพิ่มเติมไปอีกมันก็สิหลายโตเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าคันคันรถมันมาตำมันมาเป็นหยังคือบ่ตำทั้งข้างเป็นหยังตัวแล่นส้นวางข้างทะเบียนรถปีนท้องปีนเผาลงเลยบัดนี้เนื้อเราน่ะความเหียติดพอเบิดพ่อใหญ่ค่ำนั่นน่ะหมู่สิบแปดนี่
ครับ ครับ
ครับ
พ่อชัยก็เลยว่าสิยึดเอาทะเบียนรถกับอ่าตาชั่งครับ ตาชั่งที่ว่าเพิ่นเอามาชั่งเนื้อนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ตาชั่งมันมันเป็นคล้ายๆกิโลดิจิตอลแม่นบ่พ่อที่ว่าเป็นเลข
กิโลโบราณเฮานั่นน่ะมันมันจังไดบุเข็มมันซี้ไปหม้องเลขเก้าเจ็ดนั่นน่ะเข็มตาสั่งนั่นนะมันตกลงมาบัดแนมไปเห็นเลขเก้าเจ็ดในตาสั่งนั่นอืมแต่ตัวนี้เป็นเลขสองตัวแต่ว่าทะเบียนรถพ่อใหญ่ค่ำนี่ห้าแปดศูนย์ครับผม
อืม ครับ ก็โอเคครับ ก็มีประมาณนี้เนาะก็ยึดเอาตามที่พ่อชัย
ครับ
วิเคราะห์แล้วก็คิดว่าตัวเลขน่าจะมาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คือพ่อชัยให้แนวทางมาก็คือห้าแปดศูนย์กับเก้าเจ็ดครับอันนี้เป็นตัวเลขที่พ่อชัยเห็นในความฝันนะครับท่านผู้ชมครับส่วนเพิ่มเติมยังไงผมก็พูดให้ฟังไปแล้วเนาะครับ
ครับ แม่น ครับ
อายุพ่อชัยก็คือห้าสิบเอ็ดปีเต็มครับท่านผู้ชม
แม่น
คุณพ่อเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ
แม่น
เพราะว่าตัวของคุณพ่อเนี่ยโดนเนื้อเน่าครับ แล้วก็เลือดครับอาบเต็มตัวเลยครับกระเด็นมาใส่ครับก็ลองพิจารณาดูเนาะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับ คุณพ่อมีอิหยังสิเว้าเพิ่มเติมบ่ครับ
ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้มั่งคั่งร่ำรวยครับผมสาธุ
สาธุครับพ่อ